รถกอสี่แควซิตี้บุกมาเยือนราชันตะวันตกนครแม่สอดยูไนเต็ด ผู้ตัดสินครับ คุณธนวิทย์พรหมเพชรครับเป่าเริ่มเกมการแข่งขันเนี่ย แต่ห้ามฝากลิงก์ไลน์ลูกนี้โอ้โหผิดพลาดแล้วได้ยิงไกลแล้วเป็นประตูเลยโอ้โห พลาดครั้งนี้ดูสมมาตรเล่นเร็วให้หลุดไปและสัญชัยเนี่ยไม่ลังเลเลยนะฮะ ยิงไกลเลยฮะ โอ้โหเต็มเต็มเลยครับทั้งของจูเลียส ขอบอลยศสัญชัยให้สัญชัยลูกนี้มีจิรันชัยมาอยู่ยังได้อยู่นิติพัฒน์ได้ยิงและเป็นประตูของนิติพัฒน์เนี่ย สี่แควซิตี้ครับได้ประตูขึ้นนำ2-0ครับจากผู้เล่นหมายเลข16นิติพัฒน์นุ่นปุย ดูจังหวะหลุดมาของนิติพัฒน์เนี่ย ได้ดวลกับสมมาตรเลยแล้วยิงไปเสาสองเนี่ย จูเลียสออกเนี่ย หลุดมาแล้วครับ พงศกรโยกมาแล้วเป็นประตูของพงศกรเนี่ย ดูจังหวะยกจังหวะนี้หลุดเลยอะ ทางด้านของพงศกรเนี่ย หนีทางด้านของจิรันชัยมาแล้วได้ชิปเลยฮะ ข้ามทางด้านของอนาวินไป คุณสินครับคุณนวินพรหมเพชรครับเป่าหมดเวลาการแข่งขันครับ